สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะมาแนะนำให้รู้จักบอนสองตัวนี้นะคะ น้องบอนสองชนิดนี้แยกกันแทบไม่ออกเลยนะคะ นะที่พี่กันตรีได้มาเนาะ แทบแยกไม่ออกเลยว่ามันคือน้องคืออะไรนะคะที่เห็นตัวนี้ก็คือ ช้างเผือกใบบัวนะคะเพื่อนๆนะช้างเผือกใบบัวนะคะ ให้เปรียบเทียบสองตัวนะคะวันนี้ช้างเผือกใบบัวกับ ชมพูอันดามันนะคะเห็นไหมคะว่าแทบแยกแทบไม่ออกเลยเดี๋ยวพี่กันตรีจะ มาแนะนำวิธีสังเกตนะคะว่าทำยังไง อันนี้เป็น ช้างเผือกใบบัวนะคะเพื่อนๆนะ เรามาดูกระดูกนะคะเส้นใบของเขา เป็นสีชมพูนะคะแล้วก็มีก้านออกมาเป็นสีชมพูนะคะ ก้านเขาก็เป็นสีชมพูนะ แล้วก็จะมี ใบก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ลองดูนะคะอันนี้คือ ช้างเผือกใบบัวนะคะเพื่อนๆนะคะ ดูนะคะเป็นสีชมพูเหมือนกันนะเดี๋ยวจะมีข้อแตกต่างกันนิดนึง ถ้าเราดูโดยที่เราไม่ อ่าไม่วิเคราะห์นะคะเราก็จะคิดว่าเป็นช้างเผือกใบบัวแต่ที่จริงไม่ใช่นะ ตัวนี้เป็นช้างเผือกใบบัวเดี๋ยวเรามาดูใบก่อน ใบของช้างเผือกใบบัวนะคะเรามาดู ด้านหลัง อ่า ด้านหลังของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเส้นเป็นสีชมพูนะคะเพื่อนๆมาดูช้างเผือกใบบัวนะคะ นะแล้วก็ไม่มีการกระจายสีชมพูนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้เลย นะใบเขาจะเป็นอย่างนี้และใบจะใหญ่นะคะ ช้างเผือกใบบัวนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะมีแล้วแต่ก็ยังไม่รู้จักหรือแยกกันไม่ออกนะคะ นะมันจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะเนาะ อ้าวทีนี้ลองมาดูชมพูอันดามันนะคะดูใบของเขานะ ใบของเขาก็เป็นกระดูกสีชมพูเหมือนกันนะคะ กระดูกสีชมพูเหมือนกันแต่ว่าจะกัดสีออกเป็นสีชมพูเยอะเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าเขาโตเต็มที่เนี่ยใบสีกัดสีชมพูก็จะเต็มใบ จะเต็มใบแบบนี้เลยนะคะ นะเต็มใบเลยนะคะแต่อันนี้ น้องยังไม่โตเท่าไหร่ นะคะลองดูนะ เห็นไหมคะว่าความแตกต่างกัน อันนี้ชมพูอันดามันนะคะเพื่อนๆชมพูอันดามัน นะน้องก็จะกัดสีออกสีชมพูเยอะเลยนะคะเห็นไหมคะเริ่มกัดสีแล้วนะ เริ่มกัดสีเป็นสีชมพูเยอะจะเต็มใบเลยนะคะ จะเต็มใบเดี๋ยวอันนี้ก็ค่อยๆกัดสีนะคะ จะกระจายเต็มใบนะคะใบสีชมพูของน้องก็จะเต็มใบ นะ ดูนะคะ นี่คือชมพูอันดามันนะคะ จะเต็มไปนะคะเพื่อนๆจะเต็มใบก็จะเหลือขอบไปนิดเดียว นะคะแต่ตอนนี้พี่กันตรีก็จะดูให้เขาเต็มใบอีกสักหน่อยนะคะเดี๋ยวจะมาให้ชมนะ ถ้าเต็มใบนี่จะเป็นสีชมพูหมดเลย นะคะชมพูอันดามัน ดูใบนี้นะคะ ก็เริ่มกัดเห็นไหมคะกัดสีจากสีเขียวเป็นสีชมพูนะคะ ทีนี้เรามาดูใบเล็กๆนะคะใบเล็กๆของช้างเผือกใบบัวนะคะเห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะตอนเด็กๆตอนเบบีของเขา นะ ตอนเบบีนะคะ ดูใบของเขานะคะ ใบก็จะเป็นแบบนี้ มันอีกต้นนะขอดูใบอ่านี้ นี่ เล็กๆกับใบกลมนะเพื่อนๆลองดูนะ เล็กๆนะคะ อันนี้เขาก็จะตอนเด็กๆเนี่ยใบเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะ สีของเขาจะเป็นแบบนี้ นะคะ ตอนเด็กๆนะถ้าเป็นช้างเผือกใบบัวใบจะเป็นแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ นี่ก็โตขึ้นมาหน่อย ยังไงกระดูกของเขาจะชัดนะคะ กระดูกก็ชัด นะคะ ตอนเด็กๆนะคะเรามาดูตอนเด็กนะใบตอนเด็ก ใบตอนเด็กของชมพูอันดามันก็ไม่เปลี่ยนแปลงจากใบที่โตเท่าไหร่นะคะ ตอนเด็กเป็นยังไงก็ตอนโตก็จะลักษณะแบบนั้นเลย นะ ทีนี้เรามาดูตอนใบเด็กๆนะคะใบเด็กๆของ อ่าชมพูอันดามันนะคะจะติดออกสี สีเขียวอ่อนนิดๆนะคะสีเขียวออกเหลืองๆนะเพื่อนๆลองมาดูนะ ตอนใบอ่อนของเขาตอนเด็กๆนะ มาดูตอนเด็กเรามาดูตอนเด็กตอนเบบี นะเห็นไหมคะ นะอันนี้ก็ใบอ่อนของเขาเดี๋ยวให้ดูใบอ่อน ชมพูอันดามันนะคะเห็นไหมคะจะเริ่มมีขาวๆนิดๆนะคะตรงเส้นใบนะเพื่อนๆอ่ามาดูใบเด็กอีกใบนึง ซึ่งแตกต่างนะให้เพื่อนๆดูนะคะใบเด็กของชมพูอันดามัน น่ะ นะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ชัดๆเลยใบเด็กต้นนี้ ออกสีเขียวอ่อนนะคะออกสีเขียวอ่อนบางครั้งก็ออกจะเป็นสีเหลืองอ่อน สีเขียวอ่อนนะคะอันนี้ชมพูอันดามันนะ ตอนเด็กนะคะให้ดูตอนเด็ก ใบเด็กๆ ไหนให้ดูอีกสองใบนะคะ สีเขาเห็นไหมชมพูอันดามันใบตอนเด็ก ชมพูอันดามันตอนเด็กๆอ่ามาดูซิ เป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูสองตัวชัดๆนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆมีแล้วจะได้จะได้ตอบถูกว่านี่คืออะไรนะคะ ชมพูอันดามันนะคะ วันนี้ช้างเผือกใบบัวตอนเด็ก เห็นไหมคะสีจะแตกต่างกันเลยนะสังเกตนะคะวิธีสังเกตนะคะ ช้างเผือกใบบัวตอนเด็ก นี้ชมพูอันดามัน ตอนเด็กนะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้ ค่ะทีนี้เราจะมาดูก้านใบนะคะก้านใบของ ช้างเผือกใบบัวนะคะจะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันแล้วก็เป็นเส้นลงนะคะ มีสีดำเป็นเส้นนะคะเป็นเส้นเลยนะคะเพื่อนๆลองดูนะ สีดำ เป็นเป็นไม่ใช่เป็นจุดนะคะเป็นเส้นนะคะเส้นเล็กๆเส้นเล็กๆนะคะสีดำเป็นเส้นตรงนะคะ เส้นตรงตรงตรงต้นนะคะตรงต้นเขา นะคะ เป็นเส้นๆนะเพื่อนๆดู เป็นเส้นนะคะชมพูอันดามันน่ะ อันนี้คือก้านใบของเขานะคะเป็นสีน้ำตาลแล้วเป็นเส้น เป็นเส้นริ้วลงนะคะริ้วลงเลยวิธีสังเกตนะ วิธีสังเกตง่ายๆ เป็นเส้นเลยนะคะ เห็นไหมคะนี่ชัดมากเลยเส้นเห็นไหมคะ เส้นชัดมากเลย ชมพูอันดำอาโทษนะคะช้างเผือกใบบัวนะคะต้นนี้ให้ดูช้างเผือกใบบัวนะคะเพื่อนๆนะ เส้นก้านใบของช้างเผือกใบบัว จะเป็นเส้น ทีนี้เรามาดู มาดูก้านใบของชมพูอันดามัน ก้านใบของเขาจะเป็นจุดนะคะไม่มีเส้นนะคะ เป็นจุดเล็กๆเล็กๆนะเป็นจุดสีดำ เป็นจุดสีดำตรงก้านใบนะเพื่อนๆอันนี้ พอดีมันไม่ค่อยชัดเนาะท่านเพื่อนๆจะให้ดูเพื่อนๆดูชัดๆนะคะ เป็นจุดสีดำตรงก้านใบเลย จุดสีดำนะคะ จุดสีดำตรงก้านใบ นี่เหมือนกัน จุดสีดำนะคะเพื่อนๆ คือเขาจะแตกต่างกันนิดๆหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็ต้องฝึกสังเกตนะคะ อ่าสรุปก็คือก้านของ ช้างเผือกใบบัวจะเป็นเส้นนะคะเส้นสีดำๆเป็นริ้วลงไปเลยนะคะเป็นเส้นตรงนะ ก้านของเขานะคะ ก้านเขาจะเป็นเส้นตรงนะคะริ้วลงไป อันนี้คืออ่าช้างเผือกใบบัวนะคะตัวนี้ช้างเผือกใบบัวที่พี่กันตรีให้ดูนะ นะ ช้างเผือกใบบัว ใบจะใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ เหมาะสำหรับบอนที่เป็นพุ่มนะคะแล้วก็มีความแข็งแรงทนทาน นะคะแข็งแรงทนทานนะคะใบไม่ค่อยเสียนะคะ อ้าวชมพูอันดามันก้านจะเป็นจุดนะคะ ก้านสีน้ำตาลเหมือนกันแล้วก็เป็นจุดจุดจุดนะคะเป็นจุดเล็กๆสีดำนะคะเพื่อนๆลองดูนะ นี่คือชมพูอันดามันนะคะ ใบเขาก็จะแตกต่างกันนิดนึง ชมพูอันดามัน คือตอนนี้ยังไม่โตเต็มที่นะคะเพื่อนๆ สังเกตง่ายๆคือตอนเด็กนะใบเขาจะเป็นสีเหลือง สีเขียวอ่อนโทษทีนะคะ สีเขียวอ่อนนะตอนใบเด็กๆนะ ตอนนี้ก็ยังเป็นสีเขียวอ่อนอยู่ นะ ใบของเขา นะคะใบชมพูอันดามัน แตกต่างกันนะคะ ช้างเผือกใบบัวสีเขียว เห็นไหมคะ ให้ดูสองต้นชัดๆเลยพี่กันตรีพอดีที่บ้านนี้มี ช้างเผือกใบบัว ก็มีนะคะแล้วก็มีชมพูอันดามันอยู่สองต้นอันนี้เป็น ชมพูอันดามันนะคะอยู่สองต้นให้เพื่อนๆดูนะ นี่คือชมพูอันดามัน สวยงามนะคะ ค่ะถ้าใครมีข้อคิดเห็นอะไรนะคะข้อเสนอแนะอะไรต่างๆก็ เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะเราถือว่ามาแลกเปลี่ยนกันนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะมีความรู้เยอะรู้มากกว่าที่พี่กันตรีรู้นะคะเนาะ นะแต่เราก็ทำด้วยใจรักนะคะเราก็มีบอน บอนสีก็เยอะอยู่นะคะเนาะ ชมพูอันดามัน ชมพูอันดามันนะคะออกสีชมพูแล้ว เดี๋ยวพี่กันตรีจะพามาชมตอนที่เขากัดสีเต็มใบอีกทีเนาะ นะตอนนี้ยังไม่เต็มใบนะคะน้องยังกัดสีไม่เต็มใบ เดี๋ยวถ้าเต็มใบก็จะสวยกว่านี้นะคะ อันนี้ช้างเผือกใบบัวให้ดู ช้างเผือกใบบัวนะคะ